ศึกษาคือความมั่นคงของประเทศการศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งม,ม,มีอาชีพมีงานทำและมีความเป็นพลเมืองดีโรงเรียนบ้านในเมืองร่วมสรรสร้างตามรอยทางราชโชบายการศึกษาปลูกฝังให้ผู้เรียนมีจรรญ,ญา รู้รักษาเอื้ออาทรกันและกันฝึกผู้เรียนมีอาชีพประกอบกิจร่วมผลิตบุคลากรไปสร้างสรรค์เทิดทูนต่อเสาหลักสามสถาบันร่วมยึดมั่นประโยชน์ชาติและส่วนรวมโรงเรียนบ้านในเมืองสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ นักเรียนจำนวน890คนมีครูและบุคลากรทางการศึกษารวม65คนบริหารงานโดย10เอกวชิระบำรงเกตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านในเมืองโดยโรงเรียนบ้านในเมืองได้น้อมนำพระบรมราชโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่10ทั้ง4ด้านสู่การปฏิบัติภายใต้หัวข้อวิถีเด็กไทยน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ เป็นการดำเนินงานเพื่อสืบสารพระราชปณิธานตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิโดยทรงมุ่งเน้นให้การศึกษาต้องสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสีด้านประกอบด้วย 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำมีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี การบราการการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองโรงเรียนบ้านในเมืองปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจและมีเจตคติที่ดีต่อบ้านเมืองยึดมั่นในศาสนามั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์และมีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตนโดยนำผู้เรียนเข้าร่วมงานสำคัญกับชุมชน และเข้าวัดทำบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเพื่อฝึกฝนและสร้างจิตใจที่บริสุทธิ์ทั้งนี้โรงเรียนบ้านในเมืองยังปลูกฝังค่านิยมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนผ่านกิจกรรมวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์สอบมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมนักเรียนโรงเรียนบ้านในเมืองรู้จักแยกแยะสิ่งผิดชอบชั่วดี ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงามปฏิเสธสิ่งที่ชั่วเพื่อสร้างคนดีให้แก่บ้านเมืองผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลกกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดกิจกรรมกีฬาเหลืองดำต้านพัยยาเสพติดโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายามุกเป็นต้นเพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนเป็นคนดีของสังคม3ม มีงานทำมีอาชีพนักเรียนโรงเรียนบ้านในเมืองได้รับการส่งเสริมด้านอาชีพผ่านกิจกรรมการให้ความรู้การฝึกฝนกิจกรรมโครงการหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียนเพื่อมุ่งสร้างพื้นฐานด้านอาชีพให้แก่ผู้เรียนฝึกให้ผู้เรียนสู้งานรักงานมีความอดทนทำงานสำเร็จสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ 4. เป็นพลเมืองดีการเป็นพลเมืองดีเป็นหน้าที่ของทุกคนโรงเรียนบ้านในเมืองส่งเสริมให้ทุกคนมีโอกาสทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีการเป็นพลเมืองดีหมายถึงการมีน้ำใจมีความเอื้ออาทรทำงานอาสาสมัครงานบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมโดยการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆเช่น ช่วยการบำเพ็ญประโยชน์วัดสถานที่สำคัญต่างๆของชุมชนและบริเวณภายในโรงเรียนให้มีความสะอาดเรียบร้อยส่งผลให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบต่อตอนเองและสังคมช่วยเหลือสังคมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนและเป็นการสร้างวินยัยและความรับผิดชอบให้แก่นักเรียนให้ตระหนักถึงความสำคัญของชุมชนอีกด้วย ทั้งหมดนี้โรงเรียนบ้านในเมืองได้น้อมนำมาปฏิบัติเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลเมืองที่ดีมีงานทำมีสติในการใช้ชีวิตยึดมั่นคุณธรรมและรู้จักผิดชอบชั่วดีพร้อมเติบโตเป็นอนาคตของชาติที่ดีต่อไป